เช้านี้เราตื่นมา เราเลื่อนรถมาจอดบังแดดอยู่ตรงนี้ ได้ยินเสียงอะไรก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ได้ยินเสียงตัวอะไรเดินบนหญ้าดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก จะไปไหนล่ะฮะ ไม่ลงไปในน้ำเหรอ จะเดินไปไหนเนี่ย เดี๋ยวก็โดนตัวอะไรกินหรอก ในน้ำ อยู่ตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ น้ำอยู่ตรงนู้นน่ะ นู่นน่ะ เขาเดินขึ้นมาบนนี้ทำไมอ่ะ หืม เดินขึ้นมาทำไม ไม่ลงไปอยู่ในน้ำเหรอ ขึ้นมานี่ทำไมอ่ะหืม เดี๋ยวตัวอะไรกินหรอกเนี่ย อยู่ในนี้เนี่ย ลงไปอยู่ในน้ำไป อยู่ในน้ำดีกว่าไหม จับให้ เดินหลงทางมาหรือเปล่าเนี่ยฮะ <laughs> ไปเร็ว หลงทางเปล่าหืม หลงทางมาเปล่า จับได้ไหมเนี่ย จะกัดไหมเนี่ย หืม หลงทางมาเปล่า ไม่กัดนะ ไม่กัดนะ หืม อย่ากัดนะ อุ้ย ตกใจ <laughs> ขาโดนมือนะ ขาโดนมือเรา ตกใจ ลงไปอยู่ในน้ำเถอะ อยู่บนบกไม่ได้หรอก อยู่บนบกอันตราย อยู่ในน้ำดีกว่าไหมหืม เขาบอกว่าเวลาจับ อันนี้เป็นเต่าหรือเปล่า เต่าหรือตะภาพ น่าจะเต่าเนาะ เนี่ย น่าจะเต่า เขาบอกจับเต่าต้องจับ จับตรง ตรงท้ายเขา หัวเขาจะได้ไม่ หัวเขาจะได้ไม่กัดเราเนาะ ดูดิ โอ้ย สงสัยน้องหลงทางมา หลงทางมา บนบกเฉยเลยเนี่ย นี่ลงไปอยู่ในน้ำไป น้ำอยู่ตรงนี้ เจ้าอยู่ในน้ำ เจ้าน่าจะปลอดภัยกว่า เจ้าอยู่บนบก มันอันตรายนะอยู่บนบกอะรู้ไหม เดี๋ยวงูกินเหอะ เดี๋ยวหมากินเหอะ <laughs> ลงไปอยู่ในน้ำไปไปไป ช่วยน้องหน่อย ให้น้องไปอยู่ในน้ำ อุ้ย แถวนี้ก็จะ มีสระน้ำ นี่ จับน้องลงน้ำดีกว่า น้องต้องอยู่ในน้ำ น้องจะขึ้นมาทำไมล่ะหึ เนี่ย อย่างนี้ดีกว่าไหม หึ <coughs> อ่ะ ถ้าน้องไม่ลงไปก็แล้วแต่น้องนะ อยู่ตรงนี้แหละ เออ ถ้าน้องลงไปในน้ำโอ้ยไปแล้ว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  ไปแล้ว โอ้ดีใจดีใจ สงสัยแสดงว่าหลงทางมานานแล้วนี่นี่ เออ น้องต้องอยู่ในน้ำ ในน้ำน่าจะโอเคกว่าเห็นเปล่า นี่ กว้างใหญ่ไพศาล ถ้าอยู่ในน้ำน้องน่าจะปลอดภัย เพราะสัญชาตญาณของเขาน่าจะอยู่ในน้ำเนาะ ก็อาจจะเป็นสัตว์สะเทินน้ำสะเทินบก แต่ว่าถ้าอยู่ในน้ำคิดว่าน่าจะปลอดภัยกว่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าจับเขาลงน้ำแล้วเขาไม่ไปไหนแสดงว่าเขาไม่อยากไป นี่จับลงน้ำปุ๊บไปปุ๊บเลย โอเค น่ารักมากเลย เอาละครับนะฮะ วันนี้ก็ ตื่นแต่เช้า <laughs> เช้าที่ไหนแล้วมันสายแล้วนะครับ ก็เพิ่งตื่นนะครับ เมื่อคืนนอนดึกไปนิดนึงพอดีเพื่อนๆมาเที่ยวหาแล้วก็คุยกันหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง เป็นเกี่ยวกับสารทุกข์สุขดิบ นานๆเจอกันทีนะฮะ รหัสดาวหนึ่งเจ็ดห้ามาหาเมื่อคืน อืมเช้านี้ก็ตื่นแล้วแหละนะครับ อาบน้ำเรียบร้อย ก็ขอบคุณ สถานที่ของหมู่บ้านมากๆเลยนะครับ มีห้องน้ำให้อาบแล้วก็มีที่พักแรมนะครับ ผมมาพักแรมกับเพื่อนๆเหล่ารถดำ เช้านี้ก็น่าจะเตรียมตัวไปถ่ายคลิปอีกสักพักหนึ่งแล้วเดี๋ยวน่าจะเดินทางต่อนะครับ อาจจะไป จังหวัดอื่นบ้างนะครับ แล้วก็อยากจะไปหาประสบการณ์ใหม่ๆของคนขับรถ เพื่อให้ เพื่อนๆที่อยากจะมีอาชีพ ในการที่จะใช้รถทำมาหากินนะครับ ผมก็จะพยายามไป ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกันเป็นตัวอย่างนะฮะเผื่อเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะทำอาชีพอะไรที่มันเกี่ยวกับรถอย่างเงี้ย ก็จะได้ดูคลิปผมเป็นแนวทาง แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่ผมถ่ายนั้นมันจะสร้างอาชีพ ให้กับทุกท่านได้ทุกๆคนนะ มันขึ้นอยู่กับบุคคลว่า จะนำเรื่องราวนั้นมาประยุกต์ใช้กับตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนก็ฝากติดตามชมด้วยนะครับ โอเค บ๊ายบาย เรื่องการปรับแต่งรถ เรื่องการทำมาหากินโดยการใช้รถนั้นนะครับ ลองเข้ามาติดตามชมดูนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้น่าจะถ่ายรถดั้มอีก น่าจะสักครึ่งวันนะฮะเดี๋ยวช่วงเที่ยงๆบ่ายๆก็น่าจะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ขอบคุณสถานที่แถวนี้มากๆเลยนะครับ ที่ เมื่อคืนเราได้นอนพักผ่อนอยู่ที่นี่นะครับ โอเคไปเรา ไปกันต่อนะครับ แล้วก็คนไหนที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับ การขับรถคอกหรือว่าประสบการณ์เกี่ยวกับการปรับแต่งรถอะไรอย่างเงี้ยอยากจะนำเสนอหรือว่าอยากจะแชร์ประสบการณ์เรื่องราวของท่านก็ติดต่อมาได้นะครับนะฮะเดี๋ยวผมไปถ่ายให้ บ๊ายบาย